ผมขอแล้วก็เอารั้วกั้นเนี่ยมากั้นให้เป็นเขตก่อน ขอกั้นเหมือนเดิมเป็นเขตก่อน เอารั้วกั้นก่อน นะนะผมขอร้องแค่นี้เอง
ถ้าดันมากกว่านี้ปิดปิดถนนแล้วนะปิดถนนนะเนี่ยพวกพี่กดดันให้พวกหนูปิดถนน
นี่ ข้างหลังมันถอยหลังนี่ปิดถนนนะพี่
เอ่อตอนแรกก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชน อย่างถ่องแท้ ตอนนี้ก็ยังไม่ถ่องแท้ แต่ก็มีความรู้ขึ้นมาบ้าง แต่ว่าเอ่อ เบื้องต้นก็คือว่าเราสนใจประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม แต่ตอนนั้นเราแยกไม่ได้ว่ามันคือปัญหาสิทธิ์หรือปัญหาอะไร เราไม่สามารถ เพราะเรายังไม่มีความรู้เรื่องสิทธิ์ แต่เราสนใจเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคม ปัญหาในกระบวนการยุติธรรม เริ่มต้นเราก็เลยมาทำงานเรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรม สิทธิจะมีทนายความ สิทธิที่ จะต้องไม่ถูกจับควบคุมตัวตามอำเภอใจ สิทธิที่ จะสามารถให้บุคคลอื่นเยี่ยมได้เนาะ เราก็เลยไม่ได้มาทำงานในบริบทของ สถานการณ์ไม่ปกติความมั่นคง แล้วต่อมาเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย ได้มีความรู้ แล้วก็เราก็มองว่ามันเป็นประเด็นที่เบสิกพื้นฐาน แต่ว่าสังคมไทยเนี่ยยังไม่มีความรับรู้เรื่องนี้มากนัก
ไม่ได้ใช่ไหม
คำฟ้องได้
ที่
ขอปริ้นไม่ได้ใช่ไหม
เขาปริ้นไม่ได้
ให้ได้ให้ได้ให้ได้แต่ว่าไม่มีสำเนาแต่เราไม่มีสำเนา
ให้ให้ได้แต่เรา เออแต่แต่เราต้องถ่าย
ใช่
ใช่
ให้ได้ค่ะแต่ว่าเราไม่มีสำเนาแล้วค่ะ
ให้ได้ครับแต่ผมไม่ได้ทำสำเนามานะ
อ๋อ
ขออนุญาตไปถ่ายได้
ได้ได้ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่บอลมาคืน
ค่ะได้
เดี๋ยวรอตรงนี้ค่ะเดี๋ยวมาคืนค่ะ
ได้ได้อารอนไปกับพี่เขาก็ได้อ๋อจะต้องไปถ่ายข้างบนอ๋อ
เออไปด้วยกันก็ได้เนี่ยถ่ายตรงเนี้ย
อ่า ถ่ายมาเพิ่มสักชุดสองชุดก็ได้เฉพาะคำฟ้อง
ขอบคุณมาก ได้ได้เอากี่ชุดบอกได้เลย
โทรหาเลย
ไม่แล้วใครโดนจับ
ไม่รู้ศูนย์เก้าสี่เจ็ดเจ็ดสอง ครับผมอ่าอ่าโทรมาจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ ครับอ่าโทรต่อจากทนายอานนท์นะครับ ครับจะสอบถามเรื่องที่ว่าอ่ามีลูกลูกแม่ใช่ไหมครับที่ถูกควบครับตอนนี้ อ่าถูกควบคุมตัวอยู่ที่ไหนครับ คือคือตอนนี้เขาเขาชื่ออะไรนะครับแม่พี่หาอะไรมาจด จด ธนก ธนก
เอาฝ่ามือไหม
อ่าทอทอฐาน ครับ อะไรอีกครับ นอนหนู อ๋อ อ๋อครับแม่แล้วแล้วตอนนี้แม่มีทนายหรือยังครับ ไม่มี อ๋อ หมายถึงว่าเราเราเราขอ
ศูนย์ทนาย
ไอ ถ้า ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าศูนย์ทนายความเนี่ยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยอยากจะขอเป็นทนายให้เนี่ยแม่จะยินดีไหมครับ เข้าไปช่วยเหลือ
คนเรามันก็มีอคติอยู่แต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คือเรารู้ว่าเราทำอะไรไง เรารู้ว่าเราทำแบบไหนยังไงเราอธิบายได้
อืม
เราอธิบายได้กับทุกคนน่ะ แต่เขาจะส่วนเขาจะเชื่อไม่เชื่อ
อืม
หรือเขาจะเลือกเชื่อฝ่ายไหน เลือกมองมุมไหนนะมันก็ คือมันก็ลำบากอะที่จะไปบังคับกันนะ มันก็
อืม
ให้มองแบบเดียวกันไม่ได้หรอก แต่ถ้าเขามาถามเราเราก็อธิบายไปว่าเราทำยังไง มีจุดยืนยังไงอะไรอย่างนี้แหละ แต่ส่วนเขาจะได้ข้อมูลหรือว่าเขาจะเชื่อเราหรือเปล่า อันนี้มันก็ มันก็บังคับกันไม่ได้ คือตอนนี้คนมันก็มีอคติกันเยอะไง
อืม
คือเราก็ชินแล้วแหละ ตอนเราทำคดีภาคใต้เขาก็มองว่าเป็นทนายโจร
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็น
อืม
พวกที่ทำคดีเรื่องค้ามนุษย์ เรื่องแรงงานข้ามชาติก็อ้าว ทำไมไปขายชาติอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมอืม
เพราะมันไม่ใช่คนที่เป็นกระแสกลุ่มใหญ่ของสังคมไง คือถ้าเราไปช่วยคนที่เป็นกระแสกลุ่มใหญ่ของสังคม
อืม
ผู้เสียหายแบบ ผู้เสียหายทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย อ้าว อย่างเงี้ยมันก็โอเค คนก็เข้าใจได้ อันนี้เราไม่ได้ดูถูกประเด็นใดประเด็นหนึ่ง แต่ว่ากำลังจะบอกว่า สมมุติว่าเป็นประเด็นเรื่องเด็ก เรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ย คือคนทั่วไปก็ต้องแบบ คนทั่วไป หรือสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พรบทารุณสัตว์
อืม อืม
คือยังไงก็ชนะอ่ะ เพราะว่า
อืม
ไม่ใช่ชนะหรอก คือยังไงอ่ะ ภาพโดยภาพสังคมคนก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วไง แต่พวกเรามันดันอยู่กับคนกลุ่มน้อยอ่ะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่ลักษณะทั่วไป
อืม
เขาก็ อาจจะ เข้าใจยากว่าเราที่สิ่งที่เราทำคืออะไร
อืม
อะ
อันนี้แฟ้ม <coughs> ว่าทำไมเสียงเปลี่ยนวะ
เออไอพวกค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆต้องเบิกภายใน วันนี้นะ
ผมเคลียร์เรียบร้อยไปแล้วพี่
โอเคเมื่อวานไง เมื่อวานด้วย
เมื่อเมื่อวานมันมันมันคนละรอบ มันคนละรอบละมันคนละเห็นถามละนะว่าคนละอันกัน
ถึงสิบห้าได้แค่สิบห้า
อ๋อคนเออถึงสิบห้าสิบห้าธันวา
ใช่ผมผมทำหนึ่งสิบหกไง
อ๋อโอเค ว่าดามันจะต้องส่งภายในสิ้นเดือน ทำไมแอนเป็นโรคขี้หนาววะ เปิดแอร์นิดนึงแอนหนาวเลยอะเมื่อวาน ห่มผ้า เออ ก็โอเคแหละคืออย่างน้อยๆก็ภาพที่ออกมาตอนแรกก็ถือว่าดี แต่แต่ตอนยี่สิบเก้าเนี่ยใครพี่คิดว่าใครพร้อมไม่พร้อมแค่ไหนอย่างแชมป์หรืออย่างบางคนเนี่ย
อืม
ก็ไปรายงานตัวก็ไปไปก่อนก็ไม่เป็นไรอืม
ได้ซึ่งอันนี้หนูอันนี้หนูเข้าใจ
พี่ว่าไอ้หนังสือเลื่อนฉบับเนี้ยฉบับหลังเนี่ยน่าจะแยกเป็นคนๆเลยดีกว่า เออแยกเป็นคนๆไปว่าอันนี้อันนี้นี่นี่อะไรเงี้ยเซ็นแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
อืม
ไม่รวม ดีไหม
ตอนขายครั้งแรก
แล้วน้ำหนักมันจะเท่ากันหรือเปล่า
น้ำหนักอะถ้าในเวลาคดีปกติอะทนายเซ็นหรือว่าเซ็นกันเองอะน้ำหนักเหมือนเหมือนกันคืออะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นคดีอย่างเงี้ย คือ ก็ในอาจจะในมุมนึงถ้าเขาไม่แคร์เลยก็คือต่อให้ใครเซ็นก็แม่งหรือเหตุผลอะไรก็ไม่แคร์ แต่อีกมุมนึงก็คือว่า อ่ะมันอาจเราก็อาจจะยังคิดว่าเอออย่างน้อยๆศาลเขาได้มารีวิวหน่อยอะไรเงี้ยเวลาจะออกก็จะออกหรือไม่ออกดี แต่ มันจะออกไหมล่ะ คือถ้ามันออกมันก็คงไม่สนใจหนังสือแล้วมั้ง
ใช่
เออพี่ก็ พี่ก็เลยแบบ
เผื่ออายุยืนตาย
ก็เลยก็เลยบอกว่าเออแล้วแต่ละกันเอออานนท์มันก็เลยบอกมันเดี๋ยวมันร่างเองเออพี่ก็เลยเอองั้นก็ส่งมาเดี๋ยว
คือให้มองไปถึงเรื่องว่าถึงแม้ว่าตอนตอนควบคุมตัวครั้งแรกมันจะมีอำนาจตามกฎหมายแต่ถ้ามันมีการละเมิดระหว่างการควบคุมตัว
ไม่คือประเด็นคดีเนี้ยไม่ใช่แค่ว่าแบบพิจารณาว่ามีอำนาจตามกฎหมายนะคือยังไม่ได้พิจารณาข้อเท็จจริงเลยด้วยซ้ำอะ
ใช่คือแบบที่เมย์พูดให้มันเปิดเปิดเรื่องเนี้ยคือเราต้องวิจารณ์ศาลเรื่องนี้แหละ
คือสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันมากับความเป็นคนเลยนะคือเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว ไม่แม้ไม่ต้องมีกฎหมายมาเขียนว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตเราเรามีอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องมีจดหมายมาเขียนว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะมีอาหารกินมีน้ำสะอาดคุณมีสิทธิ์ที่จะประกอบอาชีพอะไรก็ได้คุณมีสิทธิ์ที่จะนับถือศาสนาคุณเดิมเบื้องต้นเนี่ยเรามีกันอยู่แล้วเพียงแค่ว่ากฎหมายเนี่ยเขาออกมารับรองทีหลัง เออถามว่าพอไม่มีกฎหมายยกฉีกรัฐธรรมนูญไปเราไม่มีสิทธิ์ถูกไหมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มียังมีอยู่เสมอมีอยู่ตลอดมันติดตัวมากับมนุษย์
เรื่องที่ผมจะไปฟ้องบ้านโป่งมันเลยมาสองเดือนแล้วมันยังได้อยู่ไหม
ฟ้อง
มันหกสิบวันแล้วหรือว่าเขามีอายุอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้เลยได้มันมันข้อหามันต้องอยู่ที่เราตั้งข้อหาอะไรถ้าเป็นข้อหาแบบข้อหาปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเนี่ยยาวได้
ไม่ผมจะฟ้องที่กักขังหน่วงเหนี่ยวที่เอาผมไปขังไว้ในสถานีแล้วไปขังที่พุทธมณฑลเนี่ย
ถ้าเสร็จเสร็จรถไฟแล้วก็เดี๋ยวไปแจ้งที่บ้านโป่ง
ยัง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 
โอ้ยสมาชิกลูกความเราน่ารักมาก
เพราะว่าอาจารย์ยังมีปัญหาเรื่องเรียนไง
อ้าวมันมันจะมีอะไรเงี้ยก็
จะไปไหมล่ะถ้าคือไปก็ไปถ้าไม่ไปก็ถ้าไม่ไปก็รอรอหมายจับจับตามหมายจับ ไปบ่าย
เลื่อนเลื่อนไม่ได้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะเลื่อนเวลา
คือศูนย์ทนายเป็นองค์กรกฎหมายถูกไหมทีนี้ประเด็นที่เราให้ความสำคัญ แล้วก็เราให้ความช่วยเหลือเนี่ยประชาชนเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องสิทธิกระบวนการยุติธรรมอ่าแล้วก็เรื่องเสรีภาพในการแสดงออก เนี่ยสองส่วนเนี่ยสังเกตที่ศูนย์ทนายความเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือตลอดเวลา
โหนี่ ฝ่ายเก็บข้อมูลสถิติของ
ประมาณเกือบเจ็ด เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดคดีค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเสรีภาพในการแสดงออก แสดงออกก็คือแสดงความคิดเห็น หรือว่าชุมนุม เนี่ยอย่างกลุ่มที่สองเนี่ย ทำเรื่อง เรื่องการซ้อมทรมาน
อ๋อ
ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยพวก
เสรีภาพ
ก็คือฝ่าฝืนประกาศคำสั่งส่วนส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกๆเป็นเรื่องเรื่องอื่นๆเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรก็จะมีพวกองค์กรที่ทำด้านสิ่งแวดล้อมเขาก็ช่วยกัน คือศูนย์ทนายดูแลเรื่องสิทธิพลเมืองนะคะคือรัฐเนี่ยต้องเคารพเรื่องสิทธิประชาชน ถูกไหมคะเรื่องอันนี้มันเบสิกอ่ะเป็นพื้นฐานแล้วก็ยิ่งเรื่องสิทธิมนุษยชนนะเออรัฐจะต้อง ให้เราอะ แสดงออกซึ่งเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยของประชาชนในการที่จะแสดงความคิดเห็นตอนหลังอ่ะคนที่เห็นต่างมันจะเป็นกลุ่มส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มเสื้อแดงไงแล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้มีสี แต่ตอนหลังคดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเป็นกลุ่มเสื้อเสื้อเหลืองซะเยอะ
ทำโปรเจกต์อะไร
ให้เขาจับ ไปยืนมันยืนยืน
เข้าไปได้ปกติเลยค่ะปกติ
เหรอ อ่าปกตินะครับ โอเคโอเคขอบคุณครับ
กี่โมงแล้ว
อย่างนั้นนะครับ
ประมาณเที่ยงครึ่ง
อย่างครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมง
โอเคแล้วก็ถือว่าไปเที่ยวไหม
ก็เดี๋ยว เข้าไปเข้าไปต้องไปแลกแลกบัตรกันนะคะ
แลกบัตรเออผมไม่พูดในสิ่งที่เป็นความจริงแล้วก็ไปฟ้องว่าหมิ่นแพทย์เขาจะมาให้การวันนี้
ว่าอะไร
ว่าผมป่วยหรือไม่ป่วยก็ต้องฟังคำแพทย์คำพูดของแพทย์
ก็รอผลว่าแพทย์ให้ความเห็นว่ายังไงว่าลุงอ่ะเป็นคนวิกลจริตหรือและไม่สามารถต่อสู้คดีได้หรือไม่ ถ้าคุณหมอเนี่ยให้ความเห็นว่าคุณลุงเนี่ยบัณฑิตเนี่ยเป็นคนวิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้ศาลเนี่ยจะต้อง งดการพิจารณาต้องจำหน่ายคดีชั่วคราวจนกว่าลุงจะหายและถึงจะกลับมาสืบพยานพิจารณาคดีกันใหม่ คือเราไปพบ คดีเก่าของคุณลุงอ่ะ คำพิพากษาฎีกาเนี่ยพิพากษาว่าลุงเป็นป่วยเป็นจิตเภท เป็นโรคเขาเรียกว่าหวาดระแวง จิตเภทเรื้อรังอย่างเงี้ย คดีเก่าเนี่ยศาลฎีกามีคำพิพากษาจำคุกแต่ให้รอการลงโทษไว้
อย่างลุงบัณฑิตเนี่ยพี่เอ๋เรา พี่ เก็บตังค์กับลุงเขาไหม
อ๋อไม่เก็บ
ไม่เก็บเลย
เออก็คือศูนย์ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นองค์กรให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย แก่ประชาชนเนี่ยโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่คิดค่าทนายความเออก็คือมีองค์กรระหว่างประเทศที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยสนับสนุน
อันนี้ไม่ได้ซีให้อ่ะ พี่หรอกครับ ถ่ายรูปเอาไปกันละกัน เอกสารศาลไปขอศาลเอาเลยนะ
งั้นงั้นโชว์หน่อยครับเดี๋ยว
อ่าได้ครับอ่ะ ครับ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยพี่
ใช่คือหลักๆหลักจริงๆเหตุเนี่ยต้องอ้างเหตุใหม่อะค่ะว่า หลังจากที่เรายื่นคราวที่แล้วเนี่ย แล้วว่าเราบอกว่ามีการควบคุมตัวไปโดยไม่ทราบว่าใครควบคุมตัวไปควบคุมตัวไปด้วยกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้การที่เราการันตีทำเพื่อคนอื่นๆด้วยเนี่ยในมุมนึงก็คือว่ามันคือการคงไว้ซึ่งคุณค่าโดยรวมที่พวกเราร่วมกันนี่แหละมีคุณค่าร่วมกันคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยให้มันยังคงอยู่ในระดับที่สูง เออคือถ้าวันหนึ่งยกตัวอย่างเช่น เอ่อถ้าวันหนึ่งเรายอมให้เกิดการซ้อมทรมานเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติ เป็นธรรมดามากวันนั้นเราก็จะอาจจะมองคนไม่เท่ากันแหละมองคนนั้นไม่เป็นมนุษย์แล้วและความเป็นมนุษย์ทั้งๆที่เขามีสองขามีสองตามีหูทุกอย่างคือเขาคือมนุษย์น่ะแต่เรามองเขาไม่เป็นมนุษย์ทำบ่อยๆบ่อยๆเข้าความเป็นมนุษย์ของเราก็จะต่ำลงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าการที่เราปกป้องไว้เนี่ยเราปกป้องคุณค่าความเป็นมนุษย์โดยรวมทั้งหมด
อย่างผมนี่ก็เจอมาแล้วสามคดี เจอมาอีกแล้วสามคดีนะครับหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ถ้าสิ่งไหนบ่ถูกต้องบ่เป็นธรรมให้กับชุมชน ก็ ผมก็ยอมมาได้นะครับเนาะโอเคป่ะให้ครับผมก็ข้อตัวกลับก่อนนะครับครับ
ค่ะ เอ่อคือถ้าพูดถึงเนี่ยในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันจะออกมาส่งเสริม เอ่อส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีการแสดงออก จะจำกัดอำนาจรัฐถูกไหมแต่กฎหมายของมาจากเผด็จการเนี่ยเอ่อให้อำนาจรัฐ ไปปรากฏว่าไปจำกัดเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน พี่อะตอนแรกอะพี่กังวลเรื่องว่าข่าวมันออกหมายจับ พี่ก็คิดว่านี่แหละ
ออกข้างล่างตอนนี้เนี่ยนะออกดัง
คือฉะนั้นเนี่ยเหตุใหม่
เหตุใหม่เลย
เมื่อมีหมายจับแล้วถูกไหมฉะนั้นเนี่ยจะต้องควบคุมตัวภายใน สี่สิบแปด วัน
สี่สิบแปด ชั่วโมง
สี่สิบแปด ชั่วโมงอืม
แต่ทีนี้มันไอ้กฎหมายมันเขียน สี่สิบแปด ชั่วโมง นับแต่ที่ถึงสถานีตำรวจกรณีนี้ไม่ถึงด้วยแล้วหายไปไหนตั้งสามวัน ใช่เหตุนี้นะหรอ นี่ข่าวที่ศรีวราแถลงเมื่อคืนอ่าน
คือถ้าอย่างเงี้ยแปลว่ายังไงอ่ะคนคือคนมาร้องเพราะไม่รู้ให้ใช้ช่องทางมาตรการศาลในการตรวจสอบแต่ถ้าคุณตีความอย่างเงี้ยมันคือไม่ได้แบบใช้มาตรการในการตรวจสอบ
ถ้า
เกิดว่ากฎหมาย กระบวนการยุติธรรมถูกทำลายถูกทำให้ไม่น่าเชื่อถือทำให้ขาดความเป็นอิสระและเป็นกลางเนี่ยมันจะไม่สามารถคุ้มครองบุคคลใดได้เลยในสังคมและมันไม่สามารถเกิดความสงบขึ้นได้ในสังคมอะค่ะอย่างกรณีที่ หมอหยองหรือปากรมเสียชีวิตภายใต้เรือนจำโดยโดยที่บุคคลทั่วไปเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นกรณีที่ร้ายแรงมากนะคะ เพราะว่ามันทำให้กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ย ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมแล้วเนี่ยมันมีหลักประกัน มันไม่มีหลักประกันใดๆเลยที่จะแบบคุ้มครองชีวิตของเราได้ค่ะ อยู่ในห้องนี้ใช่ไหม เออเป็นการรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ ก็คือจูน้องจูนได้รับหมายเรียกให้ มารับทราบข้อกล่าวหา จากการทำหน้าที่ทนายความ เอ่อของนักศึกษา สิบสี่ นักศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ห้าเจ็ด ปีตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะ น้องจูนเนี่ยทำหน้าที่เป็นทนายความในคืนวันนั้น แล้วก็ปฏิเสธการค้นรถนะคะ แล้วก็เอ่อมีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่กับในเรื่องมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ก็คือเจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาว่าแจ้งความเท็จด้วย
ดาวยังพรายอยู่จนฟ้า รุ่ง ราง เสียง เสียง เสียงก็เจ้า ท่านฮุกมันจะได้
เสียงเสียงไม่อะไรอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจถูก ใจมันมาแล้ว
ทนายจูนเนี่ยถูกแจ้ง ความเนี่ยสองคดีสองข้อหา คดีแรกก็คือขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน แล้วก็ทางพนักงานสอบสวนก็ทำการสอบสวนเราให้การปฏิเสธแล้วแล้วก็เราก็ให้การเบื้องต้นไป แล้วก็เราก็จะทำคำให้การเป็นหนังสือ แล้วก็นำพยานบุคคลและพยานเอกสารเนี่ยมาให้ปากคำเนี่ยภายหลัง ส่วนอีกคดีหนึ่ง ผู้เสียหายมาแจ้งความ จูนว่าจูนเนี่ยแจ้งความเท็จ ทีนี้ในคดีนี้เนี่ยทางทนายก็ถามว่าข้อความตรงไหนมันเป็นเท็จ แล้วก็ขอให้ทำการสอบปากคำผู้กล่าวหาเพิ่มเติม ฉะนั้นวันนี้ในคดีแจ้งความเท็จก็เลยยังไม่มีการรับทราบข้อกล่าวหา เอ่อเพราะไม่งั้นเนี่ยทางทนายความก็สู้คดีไม่เอ่อเอ่อสู้ไม่ถูกอ่ะเพราะมันไม่รู้ไงว่าข้อความไหนมันเป็นข้อความเท็จเพราะข้อความทั้งหมดมันเป็นข้อความที่เกิดขึ้นจริงอ่ะ
คือเราตกลงหมายถึงว่า ไอ ซี เจ ป้าเมเชีย เอ ไอ อ่ะช่วย facilitate ได้แต่ว่า อยากให้ศูนย์ทนายเป็นคนนัดประชุมได้ไหมหมายถึงเรียกประชุมแต่ว่าเราเราเราช่วยได้หมดทุกอย่างเลย
ได้ว่างกันวันไหนล่ะ จริงๆก็มีอยู่แค่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
อ่าครับทุกท่านเดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะครับร้องเพลงให้กำลังใจทนายนะครับเพลงแสงดาวท้านะครับพรางพรายแสงดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทอง ส่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนธงชัย ส่องนำจากพวกทุกทน พายุพา พื้นผม คุกคาม เดือนนับยามแผ่นดิน มืดมน
มารับทราบข้อกล่าวหานะคะที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกให้มาในวันนี้นะคะแล้วก็ ได้รับทราบข้อกล่าวหาไป หนึ่งคดีนะคะในข้อหา ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะคะ ส่วน ตอนเบื้องต้นก็คือว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะเพราะว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของทนายความแล้วก็ปกป้องสิทธิของลูกความตามหน้าที่นะคะในคดีหนึ่งเป็นคดีที่ว่าทนายเนี่ยแจ้งความเท็จนะคะทำให้เกิดความเสียหายนะคะซึ่งในส่วนข้อหาคดีหลังเนี่ยค่ะเรื่องแจ้งความเท็จเนี่ยเนื่องจากว่า พฤติการการกล่าวหาไม่ชัดเจนนะคะว่าข้อความใดที่ทนายแจ้งไปมันเป็นข้อความเท็จดังนั้นเนี่ย วันนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะรับทราบข้อกล่าวหาในในข้อหาหลังนี้ได้นะคะในคดีนี้ได้ ทนายก็เลยขอให้พนักงานสอบสวนนะคะไปกลับไปสอบสวนกลับไปสอบเพิ่มเติมนะคะผู้เสียหายที่กล่าวโทษ ทนายในวันนี้นะคะแล้วก็จะได้นัดหมายเข้ามาอีกทีนึง ตอนนี้สถานการณ์มันแย่ถึงขั้นที่ว่าคนที่ออกมาปกป้องสิทธิของคนอื่นก็โดนไปด้วยนะคะมันสร้างความรู้สึกความบรรยากาศอะให้คนอื่นๆที่เป็น วิชาชีพเดียวกันกับเราอะต้องรู้สึก ไม่แน่ใจและหวาดหวั่นไหมว่าความปลอดภัยของตัวเองจะเป็นยังไง
ประเด็นคือการที่เขามาเอาอ่ะมันก็คือเรื่องเดียวกันหมดเลยว่าไอ้ตอนที่เขามาเอาอ่ะอันนั้นน่ะคือเขาไม่ได้ยึดกับตัวผู้ต้องหาโดยตรงไง
อย่างนี้ทีมทนาย จะฟ้องกลับไหมฮะ
ก็คงเดี๋ยวดูก่อนดูคดีนี้ก่อนเออดูดูกระบวนการก่อนแต่ว่าถามว่าเขาใช้สิทธิ์เขามาแจ้งความเราโดยชอบไหมเราก็เห็นว่าไม่ชอบนะเพราะว่ามันชัดเจนข้อเท็จจริงมันชัดเจนอยู่แล้ว
ทนายความเนี่ยเราถือว่ามีวิชาชีพทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองลูกความทางกฎหมายนี่มันเป็นสิทธิพื้นฐานสากลเลยในกระบวนการยุติธรรมแต่ณตอนนี้ทนายความมาถูกคุกคามถูกแจ้งความกลับในคดีอาญาอย่างเงี้ยค่ะ เออเราก็คิดว่าสถานการณ์ที่มันตกต่ำมันก็ยิ่งตกต่ำลงไปอีก ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปต่อนะอะไรอย่างเงี้ย
อานนท์ ถ่ายรูปทนายกับลูกความ
ย่ามาเลยย่ามาเลย
เฮ้ยอานนท์บังลูกเกด
ย่าลูกเกดบังน้อง ย่อย่อไปข้างล่างเลยคุกเข่าเลย
นอนนอนลงนอนนอนกับพื้น
ผมขอกล้องผมเลย
ตอนนี้ทั้งทนายทั้งลูกความก็เป็นผู้ต้องหาต่างเป็นผู้ต้องหาส่งตามมาตามกัน
ที่ที่สองคดีเข้าเข้าเข้าแล้ว
แกไม่เห็นเลยแกไม่เห็นเลย